ใกล้ christmas แล้วนะ ใครที่อยากมีภาพแบบว่า christmas แบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ทุกคนนะผมจะพาทุกคนมาทำนะทีละสเต็ปเลยนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งในส่วนของมือถือแล้วก็ในส่วนของ iPad แล้วก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสามารถทำได้หมดนะ ขอแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้ทุกคนนะก็จะพาทุกคนมาสร้างรูปภาพนะครับด้วย Ai นะครับ ก็ใช้ Ai ในการสร้างรูปภาพ christmas นะก็คือช่วงนี้ใกล้เข้าถึงในส่วนของ christmas แล้วนะเผื่อใครอยากมีรูปแบบนี้นะครับ โดยการที่เราจะใช้เครื่องมืออยู่ด้วยกัน สอง เครื่องมือ หนึ่ง ก็คือ Gemini นะครับ แล้วก็ สอง ก็คือ นั่นก็คือเครื่องมือที่มีชื่อว่า Pinterest นะครับผมนะก็ ถ้าใครใช้ในมือถือก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอป Pinterest ก็ได้เหมือนกันนะครับโดยเรานะครับจะทำการค้นหานะครับ โดยการพิมพ์คำว่า Christmas Photo Idea นะเพราะว่า Pinterest ก็คือจะมีไอเดียเกี่ยวกับรูปภาพหลายหลายหลายโทนหลายไอเดียมากๆเลยนะครับ ใครที่ตันในส่วนของไอเดียพวกนี้เนาะก็สามารถที่จะมาใช้ Pinterest ในการดูนะแนวทางได้นะครับผมอ่ะตอนนี้ทุกคนนะผมอยากได้ภาพนี้ทุกคนนะอ่ะสมมติว่าผมอยากได้ภาพนี้นะอ่าหรือไม่ก็ถ้าสมมติว่าเผื่อใครมีครอบครัวเดี๋ยวเราก็จะทำในแนวครอบครัวด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเอาภาพนี้ก่อนนะ โดยที่ว่าเรากดเข้าไปแล้วก็เราสามารถกด Copy ไปนะ กดคลิกขวา แล้วก็ Copy ถ้าใครทำผ่านในส่วนของมือถือก็กด Save ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้เราไปไปที่ในส่วนของอ่า Gemini นะครับผมนะ ก็คือ Gemini ตอนนี้นะครับ ก็ไปสมัครได้ตอนนี้ยังไม่หมดเวลานะคือเขาจะหมดเวลาวันที่ เก้า เดือนธันวาคมในการสมัครในนามในนามของนักศึกษานะจะใช้ได้ฟรี หนึ่ง ปีนะผมก็ได้สิทธิ์เหมือนกันตรงนี้คือจะได้เป็น Gemini Pro นะครับผมอ่ะตรงนี้นะเราก็ทำการ Copy นะเอ้ก็คือวางก่อนนะก็คือในส่วนของรูปภาพที่เราได้ทำการ Copy เมื่อกี้เนาะ หลังจากที่เราได้วางรูปภาพแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมนะเราก็เอารูปภาพของเรานะครับ โดยการ add ไฟล์ตรงนี้เครื่องหมายบวกนะแล้วก็กดคำว่าอัปโหลดนะครับผมแต่ว่าในที่นี้ผมก็จะไม่ใช้รูปภาพผมนะผมมีรูปภาพที่ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ทุกคนนะก็ใช้รูปภาพของเราแล้วก็อัปโหลดได้เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของรูปภาพที่เราอัปโหลดไว้นะครับ ต่อมาทุกคนนะครับก็คือให้เราใส่ prompt นะ prompt ก็คือเป็นชุดคำสั่งนะว่าเราจะสั่งให้ Ai Gemini ทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็ให้เราพิมพ์ว่าให้ภาพที่อัปโหลดไว้ภาพแรกเป็นภาพบรรยากาศอันนี้เนาะ แล้วก็ให้ภาพที่อัปโหลดไว้เป็นภาพที่ สอง ก็คืออันนี้เป็นนางแบบหลักหรือในแบบหรือในแบบหลักก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ให้นางแบบหลักไปอยู่ในภาพบรรยากาศก็คือให้ภาพนี้ไปอยู่ในภาพนี้นะครับ อ่าโดยที่ในบรรยากาศอ่าลบคนออกให้หมดก็คือลบคนออกให้หมด และให้นางแบบก็คือคนนี้ไปแทนที่คนในตำแหน่งเดิมนะครับในตำแหน่งนี้ แล้วก็เปลี่ยนท่าทางได้แต่ใบหน้าคงเดิมนะครับก็แล้วก็จากนั้นเราก็เลือกตรงนี้นะครับ เลือกเป็น create image ที่เป็นกล้วยนะครับ ผมเพราะเป็น nano banana เนาะแล้วก็ thinking นะให้เป็น thinking with สาม pro นะครับ แล้วก็กด submit ได้เลยนะครับ บูมทุกคนนะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี่ทุกคนนะก็เราดูเลยนะ เหมือนกันเลยนะครับผมนะก็เปลี่ยนท่านั่งแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยทุกคนเนาะก็ในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะไปหาในส่วนของรูปภาพอื่นๆกันได้เลยนะครับ ผมเพราะว่าก็คือรูปภาพอื่นที่เป็น background แล้วก็เอารูปของเรามาใส่แบบนี้กันได้เลยนะครับ ผมนะเหมือนก่อนหน้านี้นะผมก็ทำแบบนี้แต่ว่าอันนี้คือผมลอง prompt นะ ก็คือผมลองสลับนะครับอ่ะอันนี้ทุกคน อันนี้มัน bug เนาะก็คือถ้ามัน bug เราก็สามารถที่มันให้ให้มัน gen ใหม่ได้นะครับผมอันนี้คือเรา gen มาก่อนหน้านี้แล้วก็มัน bug ทุกคนเห็นไหมเพราะมัน bug เอารูปนี้ทุกคน อ่ะอันนี้ทุกคนนะคือเราสามารถที่ถ้าตอนนั้นคือผมลอง prompt นี้คือว่าผมลองสลับรูปคือเอารูปนี้อยู่ข้างหน้า แล้วก็อันนี้อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็เขาก็ gen ถูกนะ ก็คือเอารูปภาพของเราแล้วก็มาใส่ก็คือ gen ถูกเหมือนเดิมแค่สลับท่าทางเองนะครับผมนะ แล้วก็อันนี้นะที่ผมได้ทำการใช้อันนี้นะครับ background นี้แล้วก็อันนี้นะครับรูปภาพเราแล้วก็ บูมเป็นแบบนี้เลยทุกคนนะโอ้โหสวยงามทุกคนนะก็เราสามารถที่ไปหารูปเพื่อภาพอื่นต่อ แล้วก็มาทำต่อกันได้เลยนะครับ สมมตินะครับผมนะสายคนที่มีครอบครัวอ่ะสายคนที่มีครอบครัวนะ ก็นับให้เราอัปโหลดนะรูปภาพนี่ทุกคนนะสมมติว่าเอารูปภาพนี้แล้วกันเนาะ ปั้งนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราต้องทำการอัปโหลดรูปภาพของเรากับภรรยาของเราขึ้นแทนนั่นเองนะครับ แล้วก็ลูกของเรานะครับ ไม่งั้นก็มันจะไม่รู้ไงว่าใครคือภรรยาของใครนั่นแหละทุกคนเนาะอ่าเหมือนอันนี้สมมติว่าเรามีภาพคู่เราก็อัปโหลดได้ สมมติเราเอาก็เราเอาภาพสองอันนี้แล้วก็ใส่ไปได้เหมือนกันเนาะแล้วก็จากนั้นก็น่าเอารูปภาพที่เป็นรูปภาพคู่ที่เป็นภาพคู่กับภรรยาของเราหรือไม่ก็แฟนของเรา แล้วก็มาใส่แทนที่นะก็คือ step แค่นี้เองทุกคนนะครับ โอเคทุกคนนะเป็นไงกันบ้างนะในสองคลิปวิดีโอนี้นะครับถามเพื่อนๆคนไหนนะที่ชอบนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากได้ prompt นะก็คือพิมพ์ตามนี้เลยทุกคนนะหยุดนะหยุดวิดีโอแล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมนะตามที่ผมเปิดให้ดูตอนนี้เลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันทุกคนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ